ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนผมจะมาไล่เรียงให้พี่น้องรับชมกันนะครับผม ครับผม ร้านของเรานะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยเด้อพี่น้องครับผมร้านของเรานะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับจากตู้ สิบสอง นิ้วนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้สิบห้ามิลเด้อพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับมีพร้อมชุดแขวนมาให้เลยนะครับนี่ครับมีชุดแขวนให้ครบนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ หูจับเป็นหูจับเหล็กนะครับผมด้านหลังเป็นสเปคคอนเด้อตะแกรงตะแกรงเหล็กนะครับครบนะครับครบเลยทั้งสี่ใบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับนี่ครับ นี่ครับผมด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมท่านไหนมารับเองนะครับท่านไหนมารับเองเด้อครับผมสี่ใบ สามพันห้าร้อย บาทนะครับรับเองนะครับส่วนท่านไหนที่ต้องการให้ส่งนะครับผมสี่ใบนี้นะครับผม สี่พัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สี่พัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนมารับเองนะครับสี่ใบ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยเด้อพี่น้องแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตู้ พี เอส นะครับ พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้ใส่ปากเก้าคูณเก้านะครับปากเก้าคูณเก้านะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับพี่น้องนี่ครับผมมี เบ้าขาตั้งนะครับเป็นมีเบ้าขาตั้งนะครับผมเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ นี่ครับครับผมก็คือตำหนิจะมีตรงนี้นะครับผมมีหนึ่งใบนะครับผมที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าแค่แผ่นเดียวนะครับเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับผมนอกนั้นก็เป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับผม นี่ครับมีตำหนิแค่หนึ่งใบนะครับใบนี้เป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับนี่ครับผมตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังนี่ครับด้านข้างก็เป็นหูจับนะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังเป็นเพจนะครับผมเป็นเพจเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้อ่ะผมจัด จัดให้พี่น้องด้วยกันครับผมใบละหกร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับราคานี้พร้อมส่งให้เลยนะครับใบละหกร้อยบาทนะครับท่านไหนมารับเองนะครับใบละห้าร้อยบาทพอนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่น้อง ผมต่อไปนะครับผมจะเป็นดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงเป็นสิบสองนิ้วนะครับผมสิบสองนิ้วคาเนะนะครับตัวนี้เป็นรุ่นคาเนะ เค สองสอง นะครับผมสิบสองนิ้ว เค สองสอง นะครับมีเข้ามาทั้งหมดสี่ใบเด้อพี่น้องนี่ครับผมสภาพเดิมๆทั้งสี่ดอกเลยนะครับนี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับทั้งสี่ดอกเลยนะครับผมนี่ครับ ครับผ้ายังตึงอยู่เลยนะครับผมมีสี่ดอกนะครับผมดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งให้พี่น้องทั่วไทยเลยนะครับราคานี้นะครับดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ มีทั้งหมดสี่ดอกครับเดิมทุกดอกเลยพี่น้องตัวนี้แล้วก็มาอีกคู่นึงนะครับผมเป็นคาเนะนะครับเป็นคาเนะนะครับเป็นคาเนะกับ อ่ายูโรนะครับยูโรนะครับยูโร by พี เอ นะครับนี่ครับ นี่ครับคาเนะเป็นรุ่นนี้นะครับ เค สองหนึ่ง นะครับคาคาเนะ อ่าไม่ใช่ ดี เค สองหนึ่ง แอล หนึ่งสอง แอล นะครับ ดี เค ดี เค หนึ่งสอง แอล นะครับนี่ครับตัวนี้ไว้น่าจะ สองนิ้วครึ่งนะครับไว้ใหญ่เด้อตัวนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้ขอขายคู่กับตัวนี้นะครับผมขายคู่กับยูโรนะครับผมนี่ครับเป็นยูโร ยูโรสิบสอง เอ็ม แอล นะครับยูโรสิบสอง เอ็ม แอล นะครับผมนี่ครับดูสภาพกันเลยนะครับผมคู่นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งเลยพี่น้องนี่ครับ ครับผมสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วนะครับคู่นี้นะครับ ครับพร้อมจะส่งนะครับผมตัวนี้ก็สิบสองนิ้วเด้อพี่น้องครับผม คู่ละนะครับคู่ละ หกร้อยบาทนะครับสำหรับคู่นี้เด้อคู่นี้นี่ครับขานี้ตัวนี้นะครับกับดอกยูโรนะครับคู่ละหกร้อยบาทนะครับส่วนตัวนี้นะครับดอกละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้ก็พร้อมจะส่งให้เลยนะครับพี่น้องแล้วก็มาดูที่ ดอกแหลมกันบ้างนะครับผมตัวนี้แหลมนะครับเป็นของ เอ็ม เอส นะครับผม เอ็ม เอส นะครับนี่ครับขนาดแม่เหล็กนะครับเท่ากันกับตองแปดเลยนะครับตัวนี้ครับแม่เหล็กเท่ากันกับตองแปดด้วยพี่น้องดังทุกดอกนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้นะครับผมคู่นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งด้วยพี่น้องนี่ครับครับสองดอกนะครับสองดอกห้าสิบบาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับดูขนาดแม่เหล็กด้วยพี่น้องนี่ ครับผมครับขนาดเดียวกันครับตองแปดเลยนะครับขนาดเดียวกันนะครับแล้วก็ แหลมตองแปดนะครับผมนี่ครับผมใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับเป็นของ P Audio นะครับ เป็นตองแปดนะครับ P Audio นะครับตัวนี้ครับขอท่านที่สะดวกเหมาสี่ดอกก่อนนะครับสี่ดอกนี้นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสี่ดอก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อครับผมท่านไหนสนใจก็ครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมหรือท่านไหนต้องการแยกก็ดอกละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับถ้าท่านไหนต้องการแยกเด้อแต่ว่าเหมาหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมประหยัดได้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมมาดูที่ power amp กันบ้างนะครับผม power amp นะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับผมเป็น power amp หน้าคาวนะครับหน้าคาวนะครับเป็น power amp ประกอบนะครับตัวนี้นี่ครับดูไส้นะครับไส้แน่นๆเลยนะครับผมตัวนี้กำลังวัตต์นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผมหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับตัวนี้นี่ครับผมหน้าขาวสวยงามนะครับผมสินค้าทุกชิ้นนะครับพี่น้องผมเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะมานำเสนอนะครับก่อนที่จะมาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม พี่น้องมั่นใจได้เลยว่าซื้อไปแล้วใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับผมนี่ครับใช้งานได้นะครับผมลองแล้วทุกตัวนะครับก่อนมาลงคลิปนะครับนี่ครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็เป็น Speakon นะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับ ครับผมทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับข้างละ สอง สี่ หก แปด สิบอ่าข้างละสิบสองคู่นะครับข้างละสิบสองคู่ capa ลูกใหญ่แปดลูกนะครับนี่สวยๆเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้ Power Amp นะครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วได้นะครับผมถ้าเป็นโครงหล่อนี่ข้างละสอง mm นะครับโครงปั๊มได้ข้างละสามดอกนะครับสบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเปิดราคานะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแถมฟรี rack ไม้นะครับ rack ไม้ตัวนี้นะครับให้พี่น้องเอาไปใช้งาน เลยนะครับผมนี่ครับใส่ rack ไม้ส่งให้แบบนี้เลยนะครับนี่ครับครับตัวนี้นะครับผมครับผมไม่เอาก็จะแถมนะครับ <laughs> นี่ครับผมครับผม Power Amp นะครับหน้าคาวนะครับพร้อม rack ไม้นะครับ rack ไม้นี้แถมนะครับผมไม่ได้คิดมูลค่านะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับผม มา เอ็น พี อี นะครับเป็นรุ่น ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับผมตัวนี้เป็น Power Amp น่าจะเป็นคลาส ที ดี หรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ครับตัวนี้ก็สิบแปดนิ้วนะครับข้างละสองได้เด้อพี่น้องนี่กับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ capacitor นะครับข้างละสี่ลูกนะครับแยกอิสระเลยนะครับนี่ครับ ครับผมก็คือหมดกังวลเรื่องไฟนะครับนี่ครับ ครับ capacitor แยกสองข้างอิสระนะครับนี่ครับ ครับตัวนี้สามารถขับสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อได้คันละสองดอกเลยพี่น้องครับผมเดี๋ยวด้านหลังผมจะมาให้ดูกันนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับผมสามารถปรับความถี่ได้นะครับในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ cross นะครับไม่ได้ใช้ cross ไม่ได้ใช้เครื่องปรุงแยกนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับเป็น เป็น low กับเป็น high ได้นะครับผมนี่ครับนี่เป็นซับวูเฟอร์ได้นะครับตัดเป็นซับวูเฟอร์ได้นะครับหรือว่าอาจจะปรับใช้เป็นเสียงกลางนะครับได้นะครับเป็น มอนิเตอร์นะครับตัวนี้ได้นะครับสามารถปรับความถี่ได้นะครับ นี่ครับผมตามนี้เลยนะครับนี่สวยๆนะครับผมสวยๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมเดี๋ยวผมจะให้ดูฝาด้วยพี่น้องครับเจ้าของซื้อมายังไม่เคยออกงานนะครับตัวนี้ครับผมใหม่เอี่ยมนะครับ ครับพี่น้องดูฝาด้วยนี่ครับผมแทบไม่มีรอยเลยนะครับ นี่ครับผมไม่มีรอยเลยนะครับสวยๆเลยนะครับนี่นี่ครับใหม่เอี่ยมนะครับผมตัวนี้ครับผมผมจัดให้นะครับผม rack แถมฟรีนะครับ rack แถมฟรีเดี๋ยวผมใส่ rack แล้วก็จัดส่งให้นะครับผมตัวนี้ แปดพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องนี่ ครับผมพร้อม rack นะครับพี่น้องเอาไปทำสีเอานะครับ ครับนี่ครับ ครับ rack แถมฟรีนะครับผมรับประกันนะครับเวลาส่งไปครับผม power เราไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่ใน rack ไม้นะครับผมนี่ครับ แปดพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนหาอยู่เด้อและก็ดอกลำโพงนะครับผมสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ เหลือแค่หนึ่งคู่นะสำหรับสิบห้านิ้วเด้อพี่น้องครับผมเป็นไว้สี่นิ้วนะครับผมตัวนี้ทำเบสโดยเฉพาะนะครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบมิลนะครับนี่ครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดูที่ Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับตัวนี้เป็นรุ่น สี่แปดศูนย์ศูนย์ คิว นะครับผมเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับพี่น้อง นี่ครับผมดูกันชัดๆเด้อพี่น้องครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดสุดนะครับเด็ดสุดเพราะว่าตัวนี้นะครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมนี่ครับหัวน็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับหัวน็อตจะอยู่ตรงสติกเกอร์ติดไว้นี่ครับสองฝั่งเลยนะครับครับยังไม่เคยแกะยังไม่เคยผ่านมือหมอร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสภาพสวยนะครับนี่ ครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้ครับผมสวยมากนะครับ ครับด้านหลังก็เป็น Speakon นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพยายามยื้อให้ดูนะครับไม่รู้ว่าจะพอเห็นไหมนะครับนี่ครับ ไม่ชัดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องนี่ครับตามนี้นะครับผมนี่ ครับผมสีสวยนะครับตัวนี้สวยมากนะครับผมเอาไปใช้นะครับ สี่คูณสี่นี่สบายเลยครับแท่นเดียวจบเลยนะครับผมเบสสี่กลางสี่นี้ตัวนี้จบเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดราคาแบ่งปันให้พี่น้องนะครับเอาไปใช้งานนะครับแท่นนี้เอาหมื่นเดียวพอนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ Power Amp Pro Eurotech นะครับผม สี่แปดศูนย์ศูนย์ คิว นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมราคานี้ส่งฟรีไปเลยนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับประกอบนะครับตัวนี้ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์นะครับนี่ครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเที่ยวนี้ผมจัดโปรลดพิเศษให้พี่น้องนะครับผมเที่ยวก่อนนะครับขายไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับเที่ยวนี้ผมเอา หกพัน พอนะครับ หกพัน บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละสองนะครับข้างละสองนะครับโครงหล่อพอได้นะครับโครงปั๊มมิมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับโครงหล่อก็ได้บางรุ่นนะครับบางตู้นะครับตู้ถ้าเป็นตู้สไตล์หน้าเปิดนี่ได้หมดนะครับข้างละสองโครงหล่อสบายนะครับแต่ถ้าเป็นตู้สไตล์ band pass นะครับตู้เทอร์โบตู้ผีเสื้อนะครับหรือว่าจะเป็นตู้ ที่เป็นหน้าปิดทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นโครงหล่ออาจจะไม่ค่อยอิ่มนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นโครงปั๊มนี่อิ่มแน่นอนนะครับผมนี่ครับ สองพัน วัตต์นะครับผมอ่าทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับผมข้างละสิบคู่นะครับข้างละสิบคู่นะครับสิบแปดนิ้วถ้าเป็นตู้เปิดนี้ได้หมดนะครับโครงหล่อสบายๆนะครับตู้เปิดนะครับ ตัวนี้นะครับผม หกพัน บาทนะครับผมลดราคาพิเศษนะครับ หกพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมราคานี้ ลดแล้วลดอีกครับพี่น้องครับผมท่านไหนหาอยู่ครับผมรีบจัดด่วนเลยครับรับประกันคุ้มแน่นอนนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น network นะครับผม network เป็น network สองทางนะครับผมเป็น อ่ากลางกับ tweeter นะครับกลางกับแหลมนะครับกลางกับแหลมนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับพูดง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับผมนี่ครับสวยๆนะครับผมตัวใหญ่นะครับ นี่ครับดูพี่น้องครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เลยนะครับมาตรฐานนะครับผมตัวนี้เป็นของ ยี่ห้อไหนเนาะนี่พี่น้องครับผม โอ แอล นะครับ โอ แอล สอง เอ Mark ทู นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นของค่ายไหนนะครับ นี่ครับผมสวยๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับราคานี้พร้อมจะส่งนะครับตัวละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ Maximum เด้อพี่น้องนี่ครับผมปลั๊กไฟ Maximum นะครับผมนี่ นี่ครับเป็นรุ่นสิบช่องนะครับตัวนี้สวยๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง นี่ครับผมด้านหลังนะครับผม ครับผมด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมวัดโวลต์ขึ้นปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผม หนึ่งพัน บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมปลั๊กไฟ Maximum Sound นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับและก็ cross สามทางนะครับโปรยูโรเทคเด้อพี่น้องนี่ cross สามทางโปรยูโรเทคนะครับเป็นรุ่น ซี อี สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผมลองแล้วครับเสียงดีมากครับตัวนี้นะครับ ครับผมรับประกันเลยนะครับผม test แล้วนี่ครับ สู้มือดีมากครับตัวนี้นะครับ ครับ อ่ะตัวนี้นะครับเปิดราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อสำหรับ cross สามทางนะครับซอส cross สามทางโปรยูโรเทคนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านใดสนใจแล้วก็ตัวล่างนะครับผมเป็น Equalizer นะครับ Equalizer ของ Microtech นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นสไลด์ยาวนะครับใช้งานปกตินะครับทุกช่องทุกฟังก์ชันนะครับผมสไลด์ ใช้ได้หมดนะครับผมนี่ครับครับผมด้านข้างมีตำหนิกาวนิดนึงนะครับ ครับเจ้าของน่าจะติดกาวไว้นะครับติดไว้นานนะครับมันเช็ดไม่ออกนะครับพี่น้องท่านไหนเอาไปเช็ดออกได้ก็ครับผมไปเช็ดเลยครับนอกนั้นปกติหมดนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจัดโปรพิเศษให้พี่น้องแล้วกันนะครับผมอ่ะรอบนี้นะครับผมผมเอาแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทพอนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งไปเลยนะครับสำหรับ Equalizer สไลด์ยาวนะครับตัวนี้สไลด์ยาวเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนพลาดถือว่าพลาดจริงๆนะครับตัวนี้ถูกสุดๆแล้วครับผมนี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ ครับผม Equalizer สไลด์ยาวนะครับผมใช้งานปกติทุกช่องนะครับผม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อแล้วก็ตู้นะครับผมตู้สิบแปดนิ้วนะครับของค่ายพงพิทักษ์นะครับตัวนี้เป็นพงพิทักษ์อีโต้นะครับดอกเป็นดอก เอส เอ โครงหล่อนะครับโครงสีม่วงเด้อพี่น้องดอก เอส เอ นะครับผมคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับดอกนี้นะครับผมจัดโดย อ่าอาจารย์โจ้เลยนะครับ ของร้าน อ่าพงพิทักษ์เลยนะครับผมเป็นทั้งตู้ทั้งดอกนะครับมามาจากของอาจารย์โจ้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตู้โรงงานนะครับของอาจารย์โจ้ทั้งหมดเลยนะครับใบนี้นะครับผมอ่ะท่านอ่าผมจัดโปรนะครับ จัดโปรเลยนะครับ เฉพาะท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับ เฉพาะท่านที่เข้ามารับเองได้นะครับ ผมครับผมก็คือส่งนี้ก็คือไม่เอาเลยครับ เพราะว่าค่าส่งสูงมากครับเพราะว่าผมลองถามดูแล้ว ไม่มีใครกล้าสู้ค่าส่งจริงๆครับผมค่าส่งใบละ น่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยนะครับผมเพราะว่าทั้งตู้ทั้งดอกน้ำหนักมันเยอะนะครับอ่ะอันนี้นะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับ เข้ามารับเองได้นะครับ ผมจัดให้เลยนะครับใบละห้าพันบาทนะครับอ่ะพี่น้องครับคุ้มๆแล้วครับพี่น้องครับคุ้มๆเลยครับนี่ใบละห้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ผมรับเองนะครับ แล้วก็ตู้วาเทคนะครับ ตู้วาเทคสิบแปดนิ้วนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับผมอ่ะพี่น้องวันนี้ เฉพาะท่านที่มารับเองนะครับ ผมผมจัดให้เลยนะครับ อ่า จากใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ขอใบละหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทพอครับผมอ่ะหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะครับรับเองเด้อพี่น้องครับช่วยค่าน้ำมันหนึ่งพันบาทนะครับ ผมท่านไหนสนใจนะครับอ่ะรีบมาด่วนเลยครับคุ้มแน่นอนนะครับรับประกันว่าคุ้มแน่นอนนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ ตู้ทั้งสองใบนี้ครับผมรับประกันเลยครับผมมาดูแล้วรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ผมและก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ผมเป็นหม้อดึงไฟนิวต้านะครับหนึ่งร้อยแอมป์นะครับตัวนี้นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องครับผมสินค้าวันนี้ก็มีเข้ามาเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามเด้อพี่น้อง ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมเน้นโทรเด้อบางทีไปคอมเมนต์ผมอาจจะตอบช้านะครับผมต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมครับผมท่านไหนสนใจนะครับ ก็รบกวนนะครับโทรมาด้วยนะครับผมท่านไหนเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ